พบกับร้านวันดีคอฟฟี่นะครับ วันนี้นาแก่นครพนมวันนี้เราจะทำเมนูกาแฟ แบบดีๆหน่อย เขาเรียกกันว่า Red Eye Red Eye แปลว่าตาแดง คือกินแล้วมันตาโตสว่างวาบ เริ่มแรกเราจะใช้เม็ดกาแฟเป็นคั่วอ่อน
ลุง
คั่วอ่อนค่อนกลางคั่วกลางค่อนอ่อนนะครับกลางค่อนอ่อน
เขา
เราจะเริ่มดริปกันก่อน ใช้ ดริปเราจะใช้สัดส่วน ratio ที่ 1:15 หมุนนะครับแล้วก็ ต้มน้ำไว้รอ ครับเราเดือดแล้วก็จะมา ล้างอุปกรณ์ก่อนนะครับเราจะล้างอุปกรณ์ของเราก่อน ครับนะครับ ปึ๊บ นี่คือน้ำเดือดๆเลยนะครับเรา ล้างอุปกรณ์ก่อน ล้างกลิ่นในกระดาษแล้วก็ทำให้ตัวอุปกรณ์มีความร้อนนะครับ เททิ้งซะ ตัวนี้เป็น เม็ดอ่อนไปทางกลางเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิของน้ำที่เราจะดริปประมาณ 92.5 องศานะครับเราก็มาจิ้มดู จริงๆคือเราต้มเดือด ปล่อยมันเย็นสักพัก ก็จะได้แล้วล่ะ เทไปเต็มเลยก็ได้เผื่อไว้ โอเคเขาจบอยู่ที่2 นาทีครึ่งพอดีครับแต่ผมจะปล่อยให้เขาลากยาวไปหน่อยสัก3 นาที คือเราไม่ควรปล่อยให้มันเกิน3 นาทีครึ่งนะครับ จบละโอเคละผมก็ เอาไปทิ้งก่อนนะฮะ ก็ กักเก็บกลิ่นเขาไว้ก่อนนะครับโอเคนี่คือส่วนของตัว drip นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ตัว top มันนะฮะผมจะใช้ คั่วกลาง คั่วกลางกัจจังไปไหนอ่ะ โอเคผมจะใช้ตัว นี้คั่วกลางนะครับคั่วกลางค่อนเข้มหน่อย ออกโทนคาราเมลนิดๆผมจะใช้ตัว สตาร์เลโซ่นะครับเพื่อสกัด ช็อต เราบดเราใส่เรียบร้อยนะครับพอน้ำเดือด รอเย็นสักครู่เราก็ นะครับน้ำ เทลงไป เบานะเบา เทถึงขีดของเขานะครับเขาจะไม่ขีดบอก แล้วก็ หมุนให้สนิทนะครับแล้วก็ กดช่วงแรกมันจะเป็นการอัดอากาศก่อน จนถึงมันตึงมือเนี่ยเราค่อย เน้น นะครับ ก็ขึ้นสุดลงสุดปล่อยลากยาว มันจะได้แรงดันที่ ดีหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ ครีมาเขาออกมาเยอะแล้ว เราก็ตวงกาแฟของเรานะครับ ตัวซาเลโซเราจะใช้อยู่ 60เราก็จะใช้ตัวนี้อยู่ 100นะครับเราใช้ตัวดริปที่100เราก็จะนะฮะ ไปเลย100นะครับ ก็จะใช้ ช็อตเอสเปรสโซ่ของเราราด top มัน มันจะมี crema อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ มี drip ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยครับเมนูนี้ red eye ฮะ รับรอง กรึบแล้วดีดแน่นอนครับผม